สวัสดีครับ ช่องอดิศรเกษตรพารวยนะครับ วันนี้ได้เลขเสือตกถังพลังเงินดีนะครับ มาก่อนใครเลยนะครับสำหรับเลขเสือตกถังพลังเงินดีงวดนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเพจเลขดังเพจหนึ่งนะครับที่ให้แม่นนะครับ แล้วก็ถูกมาหลายงวดนะครับ เรามาดูว่างวดวันที่1นะครับกันยายน 2566 นะครับว่า จะมีเลขไหนที่น่าลุ้นนำไปเสี่ยงบ้างนะครับ เด่น 4 นะครับ แล้วก็รอง 8 นะครับ ชุด 3 ตัวก็จะมี 9 4 8 3 4 3 7 2 8 7 7 4 2 5 8 2 8 2 3 3 8 1 แล้วก็ 743 นะครับสำหรับชุด 2 ตัวนะครับ ก็มีมาเน้นๆนะครับ 48 42 82 81 23 84 43 87 18 26 37 34 นะครับ ก็จะมีเลขเหล่านี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกหรือตัดเอาไปเสี่ยงโชคได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับหวยรัฐบาลนะครับ